ทำไมไปนั่งตรงนั้นนะ นั่งกันอยู่สองคนแบบว่า <laughs> โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Little Nightmares 2 ใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับผมอุ้ย ไปกันต่อเลยเพื่อนๆตรงนี้คืออะไร นี่คือลิฟต์ ลิฟต์แน่เลยผมว่า เดี๋ยวเราเริ่มสำรวจจากด้านล่างก่อนเลยเนาะ นี่คือ อะไรเอ่ย เอ็กซเรย์เหรอ ไหนดูซิ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่เอ็กซเรย์นี่นะ หรือว่าต้องกดก่อน อ๋อต้องกดก่อนจริงด้วย เอ้าเฮ้ย <laughs> เอ้ย สวัสดีครับ นี่โหยเท่จังเลย โอเค แล้วห้องนี้มีอะไรเอ่ย ไหนดูซิมีแต่ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย ใครมาเขียนอะไรไว้ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้เหมือนจะมีผนังมีรูเฮ้ย เอ้า นาย ซิก <laughs> ถือตุ๊กตาเป็ดมาด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเอาตุ๊กตานี้มาด้วยดีกว่า ตุ๊กตากระต่าย มาเลยมาเลย ตุ๊กตาตุ้ย ตุ๊กตากระต่าย แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เราทำไงกับตุ๊กตาตัวนี้เอ่ย มันมีคำใบ้ก็คือมีพวกของเล่นนะครับ แล้วก็ มีเครื่องเอ็กซเรย์ผมว่าน่าจะต้องเอา อันนี้แน่เลยผมว่า เดี๋ยวนะ น่าจะสแกนหาอะไรสักอย่างแน่เลยใช่ไหม ซิกวิ่งไปแล้วอะ โอ้นี่ไงใช่จริงด้วย คือข้างในเป็ดนั้นก็คือเหมือนจะมีของอะไรสักอย่างปะ เดี๋ยวนะ ผมเอาตุ๊กตานี้มาตั้งนี้ก่อน เดี๋ยวดูซิว่าข้างในตุ๊กตามีอะไร อะไรอะ อะไรอยู่ข้างในอะ แล้วตัวนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้สิ ตัวนี้มีอะไรอยู่ข้างในไม่เอ่ย แล้วน้องถือเป็ดมาด้วยนะ แบบว่า รสนิยมดีนะเนี่ย ถือเป็ดเนี่ย แสดงว่านายก็ดูช่อง Pedngi เหมือนกันใช่ไหมซิก เฮ้ย มีเหมือนกันเลย อ๋อไม่เหมือน โอเค แสดงว่ามีแค่เป็ดกับอันนี้เนาะที่มี แล้วไอ้ตัวข้างบนน่ะ ตัวนี้มีปะ นี่ดูซิตัวนี้มีปะลองโยนดูซิมีกุ้งกิ้งไหม ไม่มีเสียงกุ้งกิ้งเนาะ เหมือนไอตัวเมื่อกี้มันยังได้ยินเสียงเหล็กมั้งเนาะ ไหนดูซิ ตรงนี้มีอะไร เอามาตั้งเลย เอามาตั้งไว้เยอะๆเลย โอเค ไม่มีเนาะ มีแค่ตัวนี้อย่างเดียวที่มี กับเป็ดเนาะ แล้ว เราสามารถทำอะไรเขาได้บ้างอะ ตุ๊กตามี3ตัว มีตัวนั้นที่มีกับเป็ดนี้ ตัวนี้มีปะ <laughs> ต้องลองหลายๆอย่าง <laughs> เพื่อแบบว่า โอ้ โอ้ยเสียงทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น เฮ้ยตัวนี้มี นี่ไง ตัวนี้ก็มีเนี่ย โอเค เฮ้ยไปดีกว่าแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เราต้องทำยังไงวะห้องนี้ตันแล้ว ไม่มีอะไรแล้วมีทางลับมีอะไรไหมอุ้ยตกใจผมตกใจตัวข้างบน <laughs> โอเคไม่มีเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ลิฟต์ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตนะครับ ไปที่ลิฟต์ก่อนเลยแล้วเนาะ น้องอุ้มมาด้วยอ่ะทำไมน้องถึงอุ้มมาด้วยอ่ะ อุ้มแบบไม่ปล่อยเลย งั้น ถ้าเอาตามเซนส์ผมนะผมเดี๋ยวนะผมอุ้มไอ้ตัวนี้ไปดีกว่า อุ้มลงลิฟต์ไปดีกว่าผมว่ามันน่าจะมีอะไรข้องเกี่ยวกันแน่เลย ไปกันไปกัน <laughs> เขาก็อุ้มไม่ปล่อยเลยนะ <laughs> มาเลยผมก็อุ้มไม่ปล่อยเหมือนกันทั้งนั้นมาเลย ไปกันเถอะ บายขึ้นลิฟต์กันไหนดูซิว่าขึ้นไปไหน อ้าวลงเหรอ โอเค หุ้ย เฮ้ยนี่มันห้องดับจิตนี่หว่า นี่มันห้องดับจิตนี่หว่า เดี๋ยวดูซิข้างในมีอะไร เปิดได้ไหม เปิดไปเลย เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้นะเหมือนติดอะไรสักอย่างนึงน่าจะติดศพแหละผมว่า ไปกันเตอะไปกันเตอะตรงนี้คืออะไร นี่คืออะไรวะขอแยกเข้าไปในคลาส เตาเผาเหรอ อ๋อ รู้แล้ว นี่ไง คือเราก็เอาน้องเนี่ยเอาน้องหมีเนี่ยใส่เข้าไปในเตาเผาถูกไหม นี่ไง เอานี่ไง เนาะใส่เป็ดเข้าไปด้วยเหรอโอเคแล้วก็ชาปนกิจเลยจ้า อุ้ยน้องตกใจเลยเมื่อกี้ ยืนดูด้วยกันจับมือจับมือ โอ้ยขวัญท่วมเลย จะร้อนไหมเนี่ย ไหนดูซิข้างในมีอะไรเอ้ยนี่ไงกุญแจ โอเคเลยแล้ว ซากเป็ดอะ ซากเป็ดไม่มีเนาะ เป็นขี้เถ้าไปหมดแล้วโอเคตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วเพื่อนๆแล้ว คำถามก็คือเราเอากุญแจเนี่ยไปไขอะไร ขออนุญาตนะครับ ไป ไหนดูห้องนี้สิ ห้องข้างบน ห้องข้างบนนี้เหมือนจะให้ใส่ฟิวส์2ฟิวส์ ใส่ฟิวส์2ฟิวส์นะครับนี่ไงไขกุญแจตรงนี้นี่เอง โอเคเลย แจ่มแมวมากนะครับ แล้วตรงนี้ไปไหนได้อีกบ้างเอ่ยไม่มีเนาะ ตรงนี้ใส่ฟิวส์2ฟิวส์เดี๋ยวเราก็ต้องย้อนกลับมาเนาะโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ ข้างหลังนี่มีอะไรไหม ไม่มีเนาะโอเค โอ้โห โอ้ยผมขนลุกขนพองหมดแล้ว ทางนี้คือทางไปต่อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อน ทางนู้นเหมือนจะมี อะไรให้เราสำรวจหรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อนี่ไงมี มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ปีนได้ไหม ปีนได้ด้วย แล้วปีนไปไหนกัน ปีนไปไหนโอ้ย ไฟดับแล้วอย่างมืดเลย ไป ไปกันต่อดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลยตรงนี้เหมือนจะทุบได้ปะ นี่เนี่ย เหมือนจะทุบได้ปะมันเป็นรอยกระจกร้าวอ่ะ ผมถือนี้ได้ปะ ถือไม่ได้เหรอ โอเคถือไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้างั้น เราไปทางนี้ อย่าบอกนะว่า โอ้โห อย่าบอกนะว่าผมต้องขึ้นไปคนเดียวเหรอ โอ้โหเปิดประตูเปิดประตู ผมยังไม่ได้ทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย โอเค เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปไหนอะ อุ้ย อุ้ย ถือได้โอเค อย่าขยับใช่ละไอ ไม่ทันขาดคำเลย บอกว่าอยากขยับไง น้ำตาเกือบไหลอย่าเพิ่งไหลก่อน เอ้ยน้ำตาใจเย็น ใจเย็น โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาไหลโอ้ย โอ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ท่องไว้ เราต้องไม่กลัวมันเป็นแค่สิ่งที่เรามโนขึ้นมาเอง ไป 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 ไปยังไงอะอ๋อปีน โอ้ยอย่างน้อยอยู่ที่สูงก็ยังดี ก็ยังดี เดี๋ยว โอ้โห พี่ ถ้าผมลงมาผมจะปีนกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วใช่ไหม เอานะ เอานะ โอ้ ผมต้องไม่กลัว ผมต้องไม่กลัว มา มา สวัสดีติง เด็กดีนะติง ติง เด็กดีเด็กดีติงเด็กดี เดี๋ยวผมต้องดูทางหนีที่ไล่ก่อนเราต้องปีนเหล็กนั้นโอเค ส่องไฟไปส่องไฟไปไหนกลัวไฟไหมกลัวไฟไหม มาเลยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละมาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนายทำอะไรเราไม่ได้หรอกนาย ก็พี่ตามมาก็พี่ตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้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  โอ้อย่าลงมานะโอ้ยโอ้ย ไม่เอาไม่เอาแล้ว น่ากลัวกว่าคุณครูอีกอ่ะ โอ้ยเหงื่อผมออก น้ำตาผมไหล ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล ไปก่อน โอ้ย อยู่ที่สูงคือดีงามโอเค โอเคเดี๋ยวผมขอทำใจก่อน อย่างน้อยมันก็หลบได้อย่างน้อยมันก็มีแท็กติก จังหวะที่เขากำลังจะตะครุบเราเขาจะหยุดชะงักไปนิดนึง เดี๋ยวนะรวบรวมสติก่อน เขาจะหยุดชะงักไปนิดนึงโอเค โอเคไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไปไหนมา เอามา นี่ไง เอาหลบได้ นี่ไงเขาจะชะงักไปนิดนึงแล้วก็ค่อยกระโดดโอเค มา มา มามาเรามีอาวุธแล้วเราไม่กลัวนายหรอกเฮ้ยเฮ้ยมา หลบเหรอหลบเหรอหลบ หลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเรามีอาวุธเราไม่กลัวนายแล้วมาไปเลยเออมาเออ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  วู้ฮู้ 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 นี่แหละนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยให้มัน รู้ซะมั่ง นี่ไงนี่คือ Pedngi ผู้กำจัดตริงนะครับผมโอ้โห หวังว่าเวนเดย์คงไม่ตามมาแก้แค้นเรานะ <laughs> ไปกันต่อดีกว่า ผมเอาอาวุธไปด้วยเพื่อความปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเราจะเอา ไอคอนนี้มาตีใช่ไหม ดันไปก่อน โอเคเดี๋ยวดูซิว่าทางนี้ไปไหนเอ่ย เฮ้ยพอมีอาวุธก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไป เราต้องจากกันตรงนี้แล้วสินะอาวุธ ไป โอ้ มันคือทางนี้นี่เองโอเค เรียกซิกมาก่อนซิก ซิก ซิกนายอยู่ไหนอะ อ้าว ซิก ซิกหายไปไหนอะ เรียกก็ไม่ตอบเลยนะโอ้ยเศษแก้วเศษแก้ว เดี๋ยวนะมัน ไม่น่าจะให้เราเข้ามาฟรีๆสิ น่าจะมีของมีอะไรสิใช่ไหม ไม่มีของเหรอเอาแล้วมันให้เราเข้ามาทำไมอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรอะซิกทำอะไรอยู่อะ อุ้ย สวัสดี ทำอะไรอ่ะ ซิก ซิกอะ ทำอะไรอ่ะ ไม่ตัดนิ้วทำไม มาเร็ว เฮ้ย ผมจะกลัวใครก่อนดีวะเนี่ย ผมจะกลัวใครก่อนดี เอ้า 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 แล้วทำไม หรือนี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ ผมว่าใช่ ชัวร์ๆทำไมตอนมาตอนแรกทำไมไม่มี <laughs> ต้องวิ่งกลับไปใหม่ถึงจะมีอะไรเนี่ยฟิว นี่มันฟิวผีสิงนี่นะ น่ากลัวจังเลย อะไรเนี่ยกล่องขวางทางแล้วเกิน โอเค เอาแล้วโยนก่อนโยนฟิวก่อนโยนฟิวโยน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  เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนหาพื้นที่โยนโยน โยนไม่ใช่เรียก โยนยังไงอะโยนอ๋อโอเคโยนอย่างนี้ ก็โยนถูกแล้วนี่หว่าทำไมมันโยนไม่ได้ เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปก็ไม่ได้นะ โอเค ต้องแบบว่าเอาหน้าจุ่มประตูถึงจะโยนได้โอเค อย่า โอ้ยเดินกี่รอบก็ตกใจทุกรอบ <laughs> ไปเลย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  โอ้ พยายามปลอบใจตัวเองอยู่ไม่ให้ตัวเองกลัว มาเร็วซิกค่อยๆเดิน ผมว่าฟิวอีกอันนึงก็น่าจะอยู่หลังประตูบานนี้แหละ ขอให้อย่าเจออะไรที่มันแบบว่าน่ากลัว เหมือนไอ้เจ้าติงเลย สวัสดีครับ โอ้ โอ้โห ตรงนี้มีที่ใส่ฟิวด้วยอ่ะเพื่อนๆโอเค แล้วก็เราต้องไปทางไหนเอ่ยเนี่ยดูสิ ต้องเข้าช่องนี้ไปเหรอ แน่เลย ใช่ไหมโอเคใช่จริงด้วย ไป มาเป็นตัวเลย